สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับ Meme Zab Channal กันอีกแล้วนะคะ แม่มี่เอ่อบังเอิญไปตลาดค่ะ ได้วัตถุดิบ ที่เป็นของแบบว่าก็หายากพอสมควรนะคะ นานๆจะมีเข้ามาในตลาดทีหนึ่งก็เอามาฝากเพื่อนๆกันค่ะ ถ้าอยากรู้นะคะ ตามเข้าไปดูกันในคลิปเลยค่ะ ไปค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ มาชมวัตถุดิบที่แม่มี่ได้มาจากตลาดกันนะคะ นั่นก็คือ เอ่อเนื้อหอยค่ะ อันนี้เป็นเนื้อหอยเขาเรียกว่าหอยหนามนะคะ อุ้ยหนามร่วงไม่ใช่เนื้อร่วงนะคะ อันนี้เนื้อร่วงเสียดายแพง <laughs> นี่นะคะ อันนี้เป็นเนื้อหอยหนามนะคะ ส่วนตัวหอยหนามเดี๋ยวแม่มี่แปะภาพให้เพื่อนๆดูข้างๆนะคะนี่ค่ะ เขาแกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีแกะนี่ไม่รู้นะคะ เพราะว่าแม่มี่หาตัวไม่เจอนะคะ เขาไม่ได้เอาตัวมาขายนะคะ เขาเอามาขายเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ เขาแกะเรียบร้อยแล้ว แล้วแม่มี่ก็เอามาหั่นเป็นชิ้นแบบนี้ค่ะ แม่มี่จะลองดูก่อนว่าชิ้นหนาชิ้นบางก็คือประมาณกึ่งๆกลางๆ เพราะว่าหอยอะยังไงก็หด แต่ว่าเราเอามาเอ่อทำเป็นเมนู ผัดเขาเรียกอะไร หอยหนามผัดกะเพราพริกไทยอ่อนค่ะ ผัดธรรมดาไม่ได้มันต้องมีพริกไทยอ่อนให้หอมๆด้วยนะคะ นี่ค่ะ เนื้อหอยหนามที่เราหั่นไว้ เดี๋ยวเราเออ ก็ต้องมาหั่นตัวนี้อีกอันหนึ่งนะคะ แต่ว่าแม่มี่ไม่ได้หั่นให้เพื่อนๆดูนะคะ ให้เพื่อนๆก็แค่แม่มี่ก็จะบอกไว้คร่าวๆก็คือผ่าครึ่งค่ะ ผ่าครึ่งไปอย่างนี้เลย แล้วเราก็หั่นเป็นชิ้นนะคะ อยากชิ้นอยากได้หั่นแบบไหนก็ อ๋ออยากได้ชิ้นยาวชิ้นสั้นชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กก็ลองหั่นดูนะคะ เนื้ออ๋อหอยตัวนี้นะคะ มันจะไม่เหนียวค่ะ มันจะนุ่มนะคะ จริงๆแล้วอ่ะมันเป็นเนื้ออ๋อหอยเป็นหอยที่ขึ้นชื่อมากนะคะ เขาจะเอามาลวกจิ้มค่ะ เขาเอามาลวกจิ้มแต่แม่มี่ไม่ลวกจิ้มนะคะ เพราะว่า เอ่อแม่มี่เอามาผัดกะเพราทำเป็นกับข้าวดีกว่าค่ะ ลวกจิ้มน้ำมันกับแกล้มเนาะ ก็ถ้าโอกาสหน้าเจอเอ่ออีกเดี๋ยวแม่มี่มาทำลวกจิ้มให้เพื่อนๆดูนะคะ รอบนี้ขอเอามาทำกับข้าวก่อนเพราะว่าตอนนี้ใกล้เที่ยงแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณป๋าก็จะมานะคะ มาดูวัตถุดิบกันก่อนค่ะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยก็คือหอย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  <laughs> นะคะ หอยที่เราหั่นแล้วเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ หอยนะคะ เราจะหั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ว่ามันจะหดตัวมากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่เขาก็บอกว่าไม่ต้องลวกนานนะคะ ถ้าเวลาเอาไปลวกเนี่ย แต่ว่าอันนี้เราคือเราจะผัดลงไปเลยนะคะ กะเพราค่ะ กะเพรานี่เก็บจากหลังบ้าน เดี๋ยวนี้ปลูกเองออกมาหมดแล้ว เมล็ดโรยๆออกมาเป็นตับนะคะ พี่น้อยของเราปลูกให้นะคะ แม่มี่มีพริกนะคะ อันนี้พริกชี้ฟ้า ขาวเขียวไอ้แดงเขียวนะคะ เอามาประดับบารมีค่ะ ผัดหอยของเรานะคะ มันไม่เหมือนผัดเนื้อนะคะ เพราะฉะนั้นแม่มี่จะใช้กระเทียมสับหยาบนะคะนี่นะคะ อันนี้กระเทียมจีนหัวหนึ่งเลยนะคะ ใส่กระเทียมเยอะๆอร่อยค่ะ แล้วก็เป็นพริกนะคะสิบเก้าเม็ดเบาๆค่ะ พริกจินดาแดงนะคะ กินเผ็ดมากก็คงจะไม่โอเค เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ได้รับรสความหวานของเนื้อหอยนะคะ สิบเก้าเม็ดเบาๆค่ะ ถ้าเพื่อนไม่ชอบเผ็ดลดลงได้นะคะ อันนี้ไม่มีทุบแล้วก็สับนะคะ ไม่ได้ตำค่ะ ถ้าตำมันจะเผ็ดกว่านี้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ความร้อนแรงและความหอมนะคะ ที่ว่ามันจะต่างจากผัดกะเพราก็คือพริกไทยพริกไทยอ่อนนะคะ แม่มี่ใส่ไปห้า เขาเรียกว่าห้าอะไรอะ ห้าฝักนะคะ จากนั้นเครื่องปรุงก็จะเป็นน้ำมันหอยนะคะ สามช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ก็ไม่ไม่ไม่ได้ถึงกับว่าหวานมากนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะไม่หวานนะคะ เพราะว่าเรามีพริกเผ็ดนะคะ เราจะมาตัดรสให้มันกลมกล่อมขึ้นกับน้ำปลาสองช้อนโต๊ะ แล้วก็ซอสฝาเขียวหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนชาค่ะ นี่ค่ะ ปริมาณวัตถุดิบของเราก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ไปเข้าสู่ขั้นตอนการปรุงกันเลยดีกว่านะคะ จะได้ไม่เสียเวลาค่ะ เราจะมาเข้าสู่ขั้นตอนการปรุงกันเลยนะคะ แม่มี่จะใส่น้ำมันลงไปประมาณสองช้อน โต๊ะพอไหม ขอเป็นสามแล้วกันนะคะ อาจจะมันนิดนึง ไม่มันเยอะนะคะ สามช้อนโต๊ะเนี่ย สูตรของแม่มี่จะไม่ใส่ซีอิ๊วดำนะคะ ผัดกะเพรา นี่นะคะ จากนั้น มันเริ่มร้อนแล้วแม่มี่ก็จะใส่กระเทียมลงไปผัดนะคะ ตามด้วยพริกจินดาแดงเลยค่ะ ผัดให้หอมนะคะ พอพริกเราแบบว่าหอมกระเทียมเราก็หอมแล้วนะคะ นี่นะคะ มันมีก็จะใส่หอยลงไปเลยค่ะ ไม่รอนะคะ แล้วก็ตามด้วยเครื่องปรุงเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราต้องใช้เวลาในการผัดหอยนานเหมือนเราอะไรแบบนี้หรือเปล่า น้ำปลา น้ำปลาเราใส่ไปก่อนหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ทอดฝาเขียวไม่ใส่ไปหมดเลย คือเรามีสองอย่างเราจะผัดแห้งหรือว่าเราจะผัดแบบว่า เอ่อ ผัดแบบมีน้ำขลุกขลิกอะค่ะ แม่มี่จะตั้งเวลาดูนะคะ ว่าเราใช้เวลาผัดหอยเท่าไหร่ถึงจะพอดีนะคะ อันนี้แม่มี่ตั้งเอาไว้ก่อนหนึ่งนาทีนะคะ ผัดหอย หนึ่งนาทีผ่านไปแม่มี่ขอชิมนิดนึงค่ะ ขอชิมตรงส่วนเนื้อที่ผสมกับปากเลยนะคะ อืม นุ่มจริงๆด้วยค่ะ หนึ่งนาทีสามสิบก็พอแล้วนะคะแม่มี่จะใส่น้ำลงไปสองช้อน สองช้อนโต๊ะนะคะ พริกค่ะ ใส่ไปเลย พริกไทย พริกไทยอ่อนแม่มี่ก็ใส่ไปแล้วนะคะ น้ำปลาแค่หนึ่งช้อนโต๊ะ ก็คงพอแม่มี่ขอชิมอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอ้ยร้อน อืม มีความกรอบมากเลยค่ะ โอเคนะคะ มันมีใส่ใบกะเพราเลยค่ะ ปิดแก๊สนะคะ อือหือ เนื้ออร่อยจริงๆด้วยค่ะ จะว่าเหมือนเนื้อหอยไหม ก็เหมือนแต่ไม่คาว เหมือนเนื้อหมึกไหม เหมือนเนื้อหมึกกระดองไหม มันก็ไม่ได้หอมเหมือนเนื้อหมึกกระดอง แต่ว่ามัน โอ๊ยบรรยายไม่ถูก อร่อยค่ะ อร่อย เนื้ออร่อยมากค่ะ ใส่พริกไทยเข้าไปเยอะๆเลยนะคะ อื้อหือ อร่อยและร้อนแรงค่ะ หอมมากๆ แล้วเนื้อก็แบบหนุบนะคะ หนุบหนับนะคะ ใส่พริกไทยอ่อนเข้าไปด้วย ร้อนแรงค่ะ ขอชิมอีกทีนะคะ อร่อยค่ะ อือหือ มีความนุ่มนะคะ เด้งนะคะ แล้วก็ มีความหนุบหนับเด้งนุ่มหนุบค่ะ อร่อยค่ะ โอเค เราไปจัดใส่จานกันดีกว่านะคะ เสร็จแล้วนะคะกะเพราหอยหนามผัดพริกไทยอ่อนของแม่มี่นะคะ ดูค่ะ โอ้ยน้ำคลุกคลิกนะคะ แล้วเนื้อก็นุ่มหนึบนะคะ ไม่เหนียวค่ะ ทานก็แบบฟินๆนะคะ หอยหนามนี่อร่อยจริงๆค่ะ ถ้าหากว่าแม่มี่มีโอกาสได้เจออีกนะคะ แม่มี่จะซื้อมาทำเมนูอร่อยๆมาฝากเพื่อนๆอีกนะคะ นี่ค่ะ รสชาติก็แบบบอกไม่ถูกเลยค่ะ ละมุนสุดๆนะคะ นี่ค่ะ บวกกับความร้อนแรงก็เข้าเข้ากันดีเลยค่ะ กับผัดกะเพราพริกไทยอ่อนนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้แม่มี่ด้วยนะคะ พบกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ